สวัสดีครับเพื่อน นะเพื่อนๆทุกคน ก็ สวัสดีอย่างเป็นทางการ วันนี้ก็มาพบกับ Smile I am I Joy พาเที่ยวนะครับ ก็ วันนี้ไอจอยอยู่ที่พัทยานะ อันนี้เราจะ บันทึกลงช่อง YouTube นะครับ ก็ ขอเช็คก่อน ทดสอบก่อนมาก่อน <coughs> เป็นยังไงบ้าง ได้ยินชัดนะครับ เสียงใช้ได้เนาะ ก็ วันนี้อยู่พัทยาครับ เดี๋ยว เสร็จจากตรงนี้เดี๋ยวจะพาเดินลงไปดูที่ชายหาดนะฮะ มีนัดรับ วันนี้มีนัดรับลูกค้าที่พัทยาส่งเข้าสนามบินสุวรรณภูมินะครับ ไป กรุงเทพนะครับ ก็จะ มีเวลาครับ เราก็ ยังจะมีเวลานะครับ มีเวลา ทำงานนะครับ ทำงานนี่แหละ YouTube นี่แหละ อัปโหลดลง <laughs> หลังจากห่างหายกันนานนะครับ ไม่ได้เจอกันนานแล้วนะครับ ก็น่าจะถึงเดือนนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันยุ่งจริงๆงานเยอะนะครับ ลูกค้าเข้างานเยอะแล้วก็ มันไม่มีเวลาได้ถ่ายวิดีโอ ก็ถ่ายส่วนใหญ่ก็มีแต่ถ่ายเป็น วิดีโอสั้นหรือว่าลงช่อง YouTube ของ ไอจอยนะครับ ของไอจอยพาเที่ยวเองนี่แหละ ก็เป็นคลิปสั้นด้วยนะ ไม่ใช่คลิปยาวหรืออะไรนะ เป็นคลิปสั้นๆเป็นคลิปเรียวนะฮะ ก็ ถ้าใครติดตาม YouTube อยู่ก็จะเป็นเพื่อนกันอยู่ก็จะเห็นนะครับ ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นคลิปการขับรถหรือว่าคลิปการ เดินทางไปไหนมาไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไปใกล้ไปไกล ประมาณนี้นะครับ ก็จะ วันนี้เราก็มีโอกาสนะครับ มีโอกาส โอกาสอย่างดีเลยแหละ เพราะว่าวันนี้นัดรับลูกค้าเนี่ยช่วงเย็นเลยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลากี่โมงแล้วเนี่ย ประมาณเกือบเที่ยงแล้ว มี เมฆนะครับ มีเมฆวันนี้มีเมฆ ไม่มีแดดเลยนะครับ แสงอาจจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ แต่ก็บอกไว้ก่อนว่าแดดไม่มีนะครับ แต่ก็อบๆนิดนึง ลมก็มีแต่ว่าลมไม่แรงนะครับ ลมก็อากาศกำลังสบายนะครับ แต่ก็ไป เดี๋ยว ไอจอยพาเที่ยวหรือ Smile I'm ไอจอยพาเที่ยวจะพาไป ดูชายหาดพัทยา สักเล็กสักน้อยแล้วก็ มาดูช่วงเที่ยงเนี่ยคนจะเยอะไหมนะครับ ก็มองออกนอกรถไปก็ มีคนแล้วนะครับมีเริ่มมีนักท่องเที่ยวมาเดินมาอะไรแล้วแต่เราก็พยายามมันเป็นที่สาธารณะเนาะ มันห้ามไม่ได้หรอกที่จะถ่ายติดใครแต่เราก็พยายามเลี่ยงๆนะฮะเลี่ยงๆเอาว่า ไม่ได้เจาะจงถ่ายใครหรอกคือEP นี้ก็ เขาเรียกอะไรนะ จะแนะนำสถานที่เที่ยวของพัทยาหรือว่าหลังจากที่เราไม่ได้ ถ่ายพัทยามานานนะครับไม่ได้ทำพัทยามานานตั้งแต่ปีที่แล้วนะฮะเพราะว่า ปีที่แล้วก็ไปร้านอาหารบนพัทยากินข้าวกินอะไรบนเขานะครับ ก็ ไม่ได้มาชายหาดนะฮะ ไปเดี๋ยวไอ้จอยพาเที่ยวนะครับจะพาไปดู ชายหาดพัทยากันไปครับ มาแล้วนะครับ ก็หลังจากที่เรา เดินมาเนาะนู่นนะครับรถเราก็จอดอยู่นู่นนะ รถตู้นะครับ จอดอยู่นู่นนะครับ ไป เดี๋ยวจะพาเดิน เพื่อนๆเดินลงไปดูที่ ชายหาดแล้วกัน นะครับ หาดทรายพัทยาก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แต่ ถ้า เพื่อนคนไหนนะครับถ้าใครๆคนไหนที่ ไม่ได้มาเที่ยวพัทยานานเนี่ยก็ อาจจะ เขาเรียกอะไรนะ อาจจะผิดหูผิดตา นะครับ อาจจะผิดหูผิดตาเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะ ให้สังเกตนี้ผมยืนอยู่ระหว่างกลางของหาดทรายเนาะ สังเกตหาดทรายไหมครับหาดทรายมันจะลึกเพิ่มขึ้นนะครับคือพูดง่ายๆว่าสมัยก่อนเนี่ย ชายหาดเนี่ยมันมีสั้นนะครับ ชายหาดมีน้อยมีสั้นแล้วเขาได้ ทางเทศบาลนะครับได้ดูดทราย แดวทรายขึ้นจากทะเลขึ้นมา ไว้บนชายหาดเพื่อที่จะให้ความกว้างของหาดทรายนะครับ มันกว้างมากขึ้นแล้วก็มีพื้นที่ขายของนะครับพื้นที่ขายของนิดนึง นะฮะ ตอนนี้ก็เริ่มออกมาแล้วครับนักท่องเที่ยว ฮะก็มีลมนะลมเอื่อยๆลมเอื่อยๆนะครับก็มีเจ็ตสกีมี บานาน่าโบ๊ทมี อะไรทั่วไปนะครับ ก็ถือว่า พัฒนาได้ดีขึ้นนะครับพัฒนาได้ดีขึ้นนะครับ เพราะว่าเมื่อหลายสิบปีไม่น่าจะถึง10 ปี เมื่อหลายปีก่อนนะครับเพราะว่า ชายหาดเนี่ยมันมีไม่กว้างไม่ยาว นะครับทางเทศบาลหรือว่าทางจังหวัดหรือว่าเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ย เขาก็เลยได้นำทรายนะครับดูดทรายจากทะเลเนี่ยขึ้นมาไว้ข้างบนมาถมเพื่อที่จะให้ ชายหาดเนี่ยมันกว้างกว่าเดิม นะครับ วันนี้ไม่มีแดดนะครับวันนี้ไม่มีแดดมีพระอาทิตย์ขึ้นจะตรงหัวแล้วแต่ว่าก็ยังไม่มีแดด ก็ถือว่า สงบเรียบร้อยดีนะครับนักท่องเที่ยวก็มีเยอะแล้วนะครับ นักท่องเที่ยวมาเยอะ นะครับ ก็มีทั้งชาวไทยชาวเอเชีย ชาวยุโรป ก็มีเยอะนะครับมี อ่ะ ไป เดี๋ยวจะพาไปดูเดินไปดูน้ำ ของ ชายหาดพัทยาว่าน้ำเขาใสไหม <coughs> ระหว่างบนเกาะช้างกับ พัทยาเนี่ย หาดทรายนะครับหาดทราย แตกต่างกันมาก นะครับ หาดทรายแตกต่างกันมากนะครับ ทรายพัทยาเนี่ย นี่นะฮะ ทรายพัทยาเนี่ยเขาจะเป็นสาใหญ่ เป็นเม็ดใหญ่นะพูดง่ายๆว่าเป็นเม็ดใหญ่ไม่ค่อยละเอียดมาก แต่ฮะไม่ค่อยละเอียดแต่ถ้าเป็น หาดทรายขาวที่ เกาะช้างนะครับตรงหาดทรายขาวเนี่ย ชายหาดเขาเนี่ยทรายเขาจะละเอียดนะครับ ทรายจะละเอียดแล้วก็ จะสะอาดกว่านี้นะครับจะขาว นะครับเขาเรียกว่า ทรายมันสีทรายมันต่างกันนะครับ ส่วนน้ำทะเลก็ใส ก็เหมือนกันแต่ว่า น้ำทะเลของพัทยาเนี่ย ที่ มันจะชันนะเพื่อนนะ มันจะชันลงไปมันก็เลยแลดูไม่ใสมากและอีกอย่างตอนเนี้ย มันไม่มีแดดนะครับ พอไม่มีแดดเนี่ยมันก็ทำให้การมองเห็นหรือว่าแสงสว่างเนี่ยลงไป ในน้ำหรือว่าในชายหาดของทะเลเนี่ย มันมองไม่ทะลุนะครับแต่ถามว่าน้ำใสเหมือนกันไหมใสนะครับ และอีกความแตกต่างหนึ่งนะครับของชายหาดพัทยาเนี่ย กับ เกาะช้างนะครับ คือเกาะช้างเนี่ยจะเป็นสถานที่ค่อนข้างเงียบ นะครับเป็นธรรมชาติ เงียบนักท่องเที่ยวตามชายหาดเนี่ย จะมีน้อยนะครับมีน้อยแต่ว่า แต่ก็ยังว่านะฮะมันสถานบันเทิงของนักท่องเที่ยวเนี่ยเขาแต่ละคนเขาจะชอบไม่เหมือนกันนะครับ บางคนเขาชอบแบบ เงียบๆสบายๆ อยู่ใน ธรรมชาติอะไรประมาณนี้นะฮะ ส่วนบางคนเขาก็ อาจจะชอบสถานบันเทิงด้วยชอบ น้ำทะเลด้วยชอบ ความหรูหราของที่พักโรงแรมด้วยอย่างเงี้ยนะฮะ คือความแตกต่างมันจะต่างกันตรงความเจริญนะครับ แต่ ไม่ได้หมายความว่าอาหารไม่ดีนะความเจริญเข้าไม่ถึงนะ ความเจริญที่ เกาะช้างก็เจริญนะครับมี Wi-Fi มีอินเทอร์เน็ตสัญญาณความเร็วสูง มีโรงแรม5ดาว หรูๆเยอะเหมือนกันแต่ว่ามันจะไม่เยอะเท่าพัทยา พัทยาก็เป็นเมืองใหญ่นะครับเป็นเมืองใหญ่แล้วก็เป็นเมืองพิเศษนะครับ มีกฎหมายพิเศษของพัทยานะครับ ไม่เหมือนทาง ของกรมอุทยานนะครับ ว่าของกรมอุทยานเนี่ยที่ เกาะช้าง มันจะเป็นของกรมอุทยานนะครับไม่ใช่ของเทศบาลเมือง แบบนี้นะครับ ที่พัทยานี่มันจะเป็นเทศบาลนะครับเป็นเทศบาลแล้วก็เป็นเมืองพิเศษนะครับ ก็มีน้องๆมาเที่ยวนะครับมาเดินเล่นตามชายหาด นะครับ ถ้าเรามองขึ้นไปนี่ก็ ร้านอาหารก็เต็มเลยนะครับ เป็นร้านอาหารเต็มหมดเลยนะครับของ ชายหาดพัทยา สำหรับผู้เช่านะครับผู้เช่า ที่ของ เมืองนะครับที่ของเมืองพัทยา ก็จะเป็นรายได้ส่วนหนึ่งนะครับเป็นการเสียภาษีส่วนหนึ่ง แล้วก็สร้างอาชีพให้กับ ประชาชนส่วนหนึ่งนะครับส่วนนักท่องเที่ยวก็ได้รับความสะดวกสบาย มากกว่าเดิมถ้าใครไม่มีเสื่อไม่มีอะไรนี้ก็สามารถเช่านะครับเช่า เก้าอี้เช่าที่นั่งได้แล้วก็สามารถสั่งอาหารได้ มีอาหารมานั่งริมชายหาดทานได้นะครับ หรือก็จะมี แผงลอยนะครับแผงลอยก็จะเป็นคนเดินนะครับคนที่จะเดิน ขายของต่างๆนะครับ อันนี้ก็ไม่ต่างนะครับสำหรับแผงลอยคนเดินเนี่ยก็ ที่เกาะช้างก็มีนะครับแต่ว่าจะไม่เยอะ ประมาณนี้นะครับ วันนี้ไม่มีแดดเลยเพื่อนดูนะครับไม่มีแดดเลย ก็ตามนี้นะครับโน่นนะฮะถ้าใครสังเกตเห็นก็เป็น แลนด์มาร์คหรือว่าจุดชมวิวของพัทยานะครับ นี่นะฮะ แล้วก็จะมีชื่อของ พัทยาบอกไว้ว่าที่นี่พัทยาอะไรประมาณนี้นะครับ นี่ฮะ เมฆนะครับเนี่ยเมฆไม่มีแดดนะครับ นี่นะฮะถ้าเรามองขึ้นไปก็จะเป็นชายหาดหรือว่าเป็น ต้นไม้นะครับเป็น ผมไม่อยากให้ติดนักท่องเที่ยวนะเดี๋ยว อะไรมันจะ ของเขา แต่ถ้าติดก็ติดได้ครับเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นเสรีนะครับเป็นประเทศประชาธิปไตยและอีกอย่างเนี่ย เป็น พื้นที่สาธารณะนะครับ ถ้าใครไม่อยากให้เห็นหน้าก็ไม่ต้องออกมาในพื้นที่สาธารณะนะคุณก็อยู่ในส่วนตัวของคุณคุณอยู่บ้านของคุณอยู่ในห้องอยู่ในโรงแรมอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับ ก็ มันก็ติดได้นิดๆหน่อยๆแต่ว่าเราไม่ได้ตั้งใจนะเราไม่ได้ตั้งใจแล้วก็เราไม่ได้เฉพาะเจาะจงถ่ายบุคคลนั้นถ่ายเขานะฮะ ก็มันติดได้นิดหน่อยนะครับติดได้ไม่มีปัญหาหรอก <coughs> ก็ประมาณนี้ครับ เรือก็จะออกจาก เอา บานาน่าโบ๊ทมาเข้านะครับพวกเจ็ตสกี อันนี้เราสามารถเช่าได้นะเพื่อนนะ เช่าเล่นเฉพาะเจ็ตสกีอย่างเดียวก็ได้หรือ เราจะเช่าเป็นบานาน่าโบ๊ทนั่งด้วยกัน3คน4คนอย่างเงี้ยได้ หรืออยากจะเช่าเรือ เร็วนู่นก็ได้นะครับเรือเร็ว พวก เรือสปีดโบ๊ทอะไรพวกเนี้ยเราสามารถเช่าได้หรือจะไปเกาะล้านนู่นเลยก็ได้นะครับ นู่นคือ เกาะนะครับถ้าใคร ดูดีๆก็จะเห็นเป็นรูปเกาะอยู่เพราะว่า มันไม่มีแดดนะครับแล้วก็เมฆ มีมันครึ้มมีเมฆหมอกนะฮะ ทุกคนก็เล่น ล่มเรือลากล่มนะครับ สนุกสนานกันไป ประมาณนี้นะครับ ครับก็ ประมาณนี้เพื่อนเพราะว่า มันก็ถ่ายเยอะไปก็ไม่ มันก็เป็นวิวทะเลนะครับเป็นวิวทะเลเป็นอะไรไปนะครับ ก็นี่คือ ประมาณนี้นะครับเป็นวิวทะเลเป็น สถานที่ท่องเที่ยวของพัทยานะครับก็คือชายหาด ส่วนสถานที่กลางคืนนี่ เราคงไม่มีเวลาไปถ่ายใน สถานที่กลางคืนของพัทยาเนาะเพราะว่า ได้อย่างมันไม่เหมาะกับเราด้วยเราไม่ค่อยมีเวลาด้วย เพราะว่ากลางคืนเราต้องนอนนะครับ กลางคืนเราต้องนอนเราต้องพักผ่อนเพื่อที่จะให้บริการลูกค้าตอนช่วงเช้า ก็คือมันทำหน้าที่สองอย่างเพื่อน ทั้ง ขับรถรับส่งนักท่องเที่ยวพาลูกค้าเที่ยวตรงนู้นนี่นั่น แล้วก็ นี่แหละทำถ่ายวิดีโอถ่าย รูปลงในช่อง YouTube นู่นนี่นั่นนะครับก็ เพื่อจะสร้างเรตติ้งสร้างกระแสแล้วก็เพื่อที่จะ ให้ ชาว YouTube เรา เห็นนะครับเพื่อที่จะได้จองรถจองอะไรสามารถบุ๊กเรา ให้เรารับส่ง ไปนู่นนี่นั่นได้อะไรประมาณนี้นะครับ ก็มันก็จะเป็นเพจหนึ่งก็โอเคนะชาว YouTube เราก็คนติดตามมีทั่วโลกนะครับ และถ้าเกิดมีรายได้อะไรเข้ามาก็ขอบคุณเพราะตอนนี้ ยังไม่มีรายได้นะยังไม่มีรายได้อะไรแต่เราก็ สมัครใจทำไปเรื่อยๆก่อนนะฮะแล้วก็ทำไปเรื่อยๆให้ว่า มันอาจจะ สร้างผู้ติดตามสร้างอะไรคนก็จะได้เยอะขึ้นนะครับ ดูฉากด้านหลังแล้วกันนะครับถ้าเบื่อหน้าผม <laughs> ถ้าเบื่อหน้าผมก็ดูฉากด้านหลังกันแล้วกันเพราะว่า ก็ มันสวยนะพูดถึงอ่ะมันสวยแต่วันนี้ไม่มีแดดเลยนะครับไม่มีแดดไม่มีอะไรเลยนะครับสังเกตดูเงาไม่มีเงาไม่มีแดดเลยนะครับ ก็ น้ำมันก็จะออกสีคล้ำๆหน่อยนะเพราะว่ามันไม่มีแดดนะครับถ้าปกติแล้วมีแดดเนี่ย น้ำมันจะใสกว่านี้นะครับน้ำมันจะใสกว่านี้แล้ว ก็สามารถ อะไรได้นะครับ อ่ะพอดี ไอ้จอยเจอขยะนะครับเดี๋ยวเอาเก็บขยะจะออกจากทะเลก่อนนะฮะ ก็ช่วยกันรักษาความสะอาดนะ ก็เห็นขวดน้ำนะ ก็ ช่วยกันนะฮะช่วยกันว่า มันจะเป็นยังไงนะครับ นะฮะถ้าเป็นคนต่างชาติเนี่ยเขาก็เดินผ่านไป สำหรับเราคนไทยนะ เราคนไทยเนี่ยเจออย่างเงี้ยนะฮะเราเก็บดีกว่านะครับ เก็บแล้วก็เอาไปทิ้งนะครับไปขึ้นไปทิ้ง ก็ขวดน้ำมันก็สามารถลอยได้ปลิวได้นะครับออกจาก เรือหรือว่าออกจากขวดที่ เรือพวกนี้แหละ นะครับเนี่ยที่เรือพวกนี้แหละเขาวิ่งไววิ่งอะไรอย่างเงี้ยกันก็ จะทำให้ขวดหล่นแล้วก็ไม่ได้เก็บกัน แต่ไม่มีนะครับไม่มีขยะนี่แหละผมตั้งแต่ผมเดินมาเนี่ยก็เพิ่งจะเห็นเนี่ยขวดเนี่ยขวดเดียว ไปโอเคเพื่อนๆเดี๋ยวประมาณแค่นี้ก่อนยังไงก็อย่าลืมนะ ฝากติดตาม ไอ้จอยพาเที่ยวด้วย Smile.im ไอ้จอยพาเที่ยวด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจทำงานถ่ายวิดีโอ ไปเจอที่ไหนสวยๆก็จะ ถ่ายมาให้นะครับ ไปเจอที่ไหนสวยๆก็จะถ่ายวิดีโอถ่ายอะไรมาลงช่อง YouTube ให้ทุกคนได้เห็นนะครับ แต่วันนี้ เมฆเยอะนะครับน้ำเราก็เลยมันก็เลยดูคำไปนิดนึง ไปด้วยครับบ๊ายบายฝากแล้ว เพราะว่าอย่าลืมกันนะ <laughs> หรือถ้าเจอ รถ ตู้นะครับรถตู้ของไอ้จอยไปทางไหนก็ทักทายกันด้วยนะครับ อย่าโยนหินโยนขวดใส่ก็พอ <laughs> ยกมือทักทาย say hello กันโอเคบ๊ายบายเพื่อนไปแล้ว ขอบคุณครับ